ห้าราศีดวงมีกินมีใช้รับทรัพย์ไม่ขาดมือ ชีวิตไม่สะดุดความรวยฉุดดวงขึ้น ดวงการงานดวงการเงินดวงโชคลาภที่ปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของบางราศีที่แม้จะไม่ได้รวยจนล้นฟ้า แต่ก็มีกินมีใช้ไม่ขาดมือ เงินทองหมุนเวียนคล่องตัวมีรายได้เสริมเข้ามาเรื่อยๆ ชีวิตไม่สะดุดในเรื่องการเงิน ถ้าอยากรู้ว่ามีราศีเราไหมนะ ตามไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ราศีพฤษภ ชาวพฤษภปีนี้เน้นเรื่องการเงินแบบมั่นคง รายได้มาจากน้ำพักน้ำแรง และความขยันเป็นหลัก จะมีช่องทางหาเงินใหม่ๆเข้ามา เช่น งานเสริมหรือลูกค้าใหม่ที่ติดใจผลงาน เรียกว่าต่อให้ใช้จ่ายก็มีเข้ามาเติมเต็มเสมอ ราศีกรกฎปีนี้จะมีโชคจากผู้ใหญ่หรือคนรอบตัว มีคนคอยหยิบยื่นโอกาส ทำให้กระแสเงินหมุนเวียนดีขึ้น รายได้เสริมจะเข้ามาแบบไม่คาดคิด ถึงจะไม่ใช่ก้อนใหญ่ แต่ก็เข้ามาตลอด ทำให้ไม่ติดขัดในเรื่องใช้จ่าย ราศีกัน การเงินของชาวราศีกันในปีนี้อยู่ในเกณฑ์รับมากกว่าใช้ ยิ่งทำงานยิ่งมีเงินเพิ่ม อาจจะได้ปรับเงินเดือน หรือมีงานโปรเจกต์ใหญ่เข้ามา ที่สำคัญคือการวางแผนการเงินดี ทำให้มีกินมีใช้แบบไม่ต้องกังวล ราศีธนู ชาวธนูดวงการเงินสดใสมาก ได้โชคจากการลงทุนหรือการเสี่ยงเล็กๆน้อยๆ รวมถึงมีโอกาสได้เงินจากการเดินทาง งานออนไลน์ หรือการติดต่อกับต่างประเทศ รายได้จะทยอยเข้ามาทำให้กระเป๋าไม่เคยว่างเปล่า ราศีมีน ปีนี้ของชาวมีนเหมือนถูกฟ้าเปิดเรื่องเงินทอง รายได้มีทั้งจากงานหลักและงานเสริม จะมีคนชวนทำธุรกิจ หรือได้ค่าตอบแทนจากงานสร้างสรรค์ ทำให้มีกินมีใช้ไม่เคยติดขัด ยิ่งแบ่งปันยิ่งได้คืนกลับมา